โอเคครับ ตอนนี้ผมเดินมาถึง Toshkana อ่า Trade Route นะครับ เรามาดูว่ามีอะไรกันบ้าง มีร้านขายเครื่องดนตรี กีตาร์เยอะมาก เพื่อนๆที่สนใจกีตาร์ก็มาดูที่นี่ได้นะครับ โอ้นี่กีตาร์เยอะมาก อันนี้เรียกว่า อ่า Sadek Music Center นะครับ มีอุปกรณ์ดนตรีเยอะมาก เฮ้ย จะดูไม้กลองอะมีไม้กลองเนี่ย นี่ มีเครื่องอุปกรณ์ดนตรีของที่นี่นะครับ สวยมาก โอเค เครื่องดนตรี เลทลองหรือ Festival เราไปดูวิวกันดีกว่า โอ้อันนี้มีบิ๊ก อันนี้เป็นวิวนะครับ นี่มีเรือยอชต์จอดด้วย